มาครับท่านผู้ชมผมจะพาเดิน ข้ามสะพานแขวน ซึ่งสะพานนี้อยู่บริเวณ เขื่อนแก่งกระจาน ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ มรดกโลกของประเทศไทยนะครับโดยยูเนสโกกำหนดให้พื้นที่ผืนป่าแก่งกระจานเนี่ยเป็น มรดกโลกทางความหลากหลายทางพันธุ์พืชและสัตว์นะครับแล้วนี่ก็เป็นสะพานแขวนที่ท่านผู้ชมมากันได้ทุกวันนะครับปิด หกโมงเย็นนะครับท่านสามารถมาเดิน จากฝั่งนู้นนะครับผมเดินมาจากฝั่งนู้นแล้วก็ ถ่ายคลิปวิดีโอนี้จากฝั่งของเกาะ เดินกลับไปสู่ฝั่งนะครับบริเวณตรง นี้ก็เป็นที่กางเต็นท์ ตรงด้านหลัง ที่ทำการอุทยาน แห่งชาตินะครับจุดที่ซื้อตั๋วที่จะขึ้นชม พะเนินทุ่งหรือเข้าไปชม บ้านกลางแคมป์ แล้วก็กางเต็นท์พักที่บ้านกลางแคมป์เป็นวิวยามเย็น พระอาทิตย์ตกที่สวยงามครับณสะพานแขวนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเดินจากฝั่งเนี้ย นี่นะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งเกาะ นะครับ แล้วก็เราจะเดินไปสู่ฝั่งที่ เราจอดรถไว้ฝั่งนู้นนะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็น ซ้ายนี่เป็นอุทยานมีเรือวิ่งมาด้วยนะ ก็เป็นบรรยากาศเดี๋ยวถ่าย คลิป ถ่ายเรือวิ่งตัดแสงตะวันให้ชม นี่นะครับ เรือ ที่อยู่ น่าจะเป็นเรือนำเที่ยวนะครับลำนี้ นี่ครับก็จะมีเรือบริการ นำเที่ยวชม ในอ่างเก็บน้ำในเขื่อนแก่งกระจานครับ บริเวณนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อยู่ด้านหลังอุทยานที่ทำการอุทยานนี่นะครับ ก็บริเวณ นี้เป็นที่จอดรถแล้วก็ เป็นลานกางเต็นท์ริมเขื่อนนะครับ นี่แบบนี้เลย สะพานเดิมเป็นไม้ ตอนนี้ได้ปรับรูปแบบแล้วเดินสบาย เป็นตัว เหล็กนะครับ เหล็กกล่อง เดินสบายนะครับ ไม่ต้องลุ้นว่าไม้จะหักหรือเปล่า เป็นเหล็กหมดแล้วนะครับ พระอาทิตย์ตกสวยมากท่านผู้ชมนี่ ดูกันสักแป๊บหนึ่งมุมนี้ครับ แนะนำเลยมาประมาณตอนนี้ก็ประมาณห้าโมง พระอาทิตย์ตกสวยมากตรงนี้นะครับ จุดชมพระอาทิตย์ตกได้สวยงามมาก นะครับ เดินไปคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เดินมาแล้วสามนาที เดินข้ามสะพานเนี่ยถ้าเดินโดย สบายๆน่าจะประมาณห้านาทีเราเดินมาครึ่งสะพานแล้ว เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นจุดที่ ตกท้องช้างต่ำสุดนะครับ เราก็จะ มองวิวได้โดยที่ไม่ต้องผ่านลวดสลิงนะครับเดี๋ยวจะแพนให้ดูหนึ่งรอบนะครับ นี่ ชมพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็ชมเกาะแก่งต่างๆลมพัดเย็นมากนะครับและนี่คือเกาะที่เราเดิน ข้ามไปแล้วก็สามารถเดินรอบเกาะได้นะครับเกาะนั้น นี่ อันนี้ก็คือเขื่อนนะครับ เขื่อนแก่งกระจาน น้ำในเขื่อนแก่งกระจานซึ่ง อาจจะก็จะถูก เก็บกักไว้เพื่ออุปโภคบริโภคของคนเพชรบุรี แล้วก็ปล่อยออกไปผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ ลงไปแม่น้ำเพชรบุรีออกไปสู่ อ่าวไทย ใน ที่บ้านแหลมนะครับ แรงมากนี่ ฟังเสียงท่านผู้ชมลมแรง เย็นมากเลยเย็น เย็นด้วยลม แล้วก็สะพานก็ไม่โยกด้วย เดินได้ประมาณสิบห้าคนนะครับตามป้ายเดี๋ยวเราจะ สุดสะพานเนี่ยพาไปดูป้ายพระอาทิตย์สวยมากท่านผู้ชม นี่นะครับ ลงมาผิวน้ำสะท้อนผิวน้ำแล้วก็ มีภูเขา แล้วก็มีเกาะนี่เป็นเกาะอยู่ในอ่างเก็บน้ำเอ้ยเขื่อนแก่งกระจานนะครับ ตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ คอยดูแลเป็นบล็อกเจ้าหน้าที่นะครับ มาชมได้ทุกวันครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงหกโมงเย็น นี่สี่นาทีกว่าเกือบห้านาที เดินแบบชมวิวด้วยบรรยายให้ท่านผู้ชมชมไปด้วยนะครับ สะพานแขวนนะครับเป็นสะพานแขวน ใน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่ง อยู่ บริเวณหลังที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ท่านสามารถมาจอดรถ ตรงนี้เดินเข้าไปชม ฝั่งนู้นซึ่งเป็นเกาะนะครับแล้วก็บริเวณนี้ถ้าท่านจะกางเต็นท์ตรงนี้นะครับก็มีลานกางเต็นท์ ท่านสามารถมาแจ้งความประสงค์ที่จะกางเต็นท์แล้วก็ มาจอดรถกางเต็นท์มีทั้งห้องน้ำมีปลั๊กไฟ มีอาหารขายด้วยนะครับมี ชาวบ้านมาขายอาหารด้วย เจ้าหน้าที่ก็มีขายอาหารเดี๋ยวเราไปอ่าน ข้อกำหนดกันตรงนี้นะครับ ระหว่าง อ่านี่ ห้านาทีแล้วนี่นะครับ ว้าวห้ามขึ้นสะพานเกินสิบห้าคนนะครับ เดินอย่างสงบนะครับไม่วิ่งหรือไม่กระโดดไม่ส่งเสียงดังนะครับ ระวังลื่นด้วยมองพื้นแล้วก็เด็กๆก็ต้องให้ผู้ปกครองดูแลนะครับ ด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีมากท่านผู้ชมเดิน เดินไปชิวๆลมเย็นแล้วตรงฝั่งนู้นก็เป็นเกาะสามารถเดินรอบเกาะได้ด้วยนะครับและที่นี่ก็คือสะพานแขวน จากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อยู่ในเขื่อนแก่งกระจานเลยตรงนี้นะครับ ในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีครับท่านผู้ชมครับ วิวสวยบรรยากาศดียามเย็นนะครับ